ส่งยันม่าสวยๆพร้อมกันสามคันเลยนะครับอ่าเป็นสามคันสามรุ่นสามจังหวัดนะครับก็เป็น เอฟ ซี จากมุกดาหารนะครับคันซ้ายมือสุดนะครับจองไว้ไม่กี่วันจัดส่งนะครับคันนี้สวยเลยนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับก็เป็น เอฟ ซี จากมุกดาหารนะครับคันถัดมาเป็นยันม่าสามสิบเก้าแรง เอฟ ซี จากชัยภูมินะครับรถท่านก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับใส่หน้ากากดีเยี่ยมใส่ท่อไอเสียให้นะครับส่วนคันสุดท้าย เอฟ ซี จากหนองคายนะครับถือว่าเลือกรถสภาพดีมากเลยนะครับอ่า เอฟ ซี บอกว่าสวยอยู่แล้วไม่ต้องทำสีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับตรวจเช็ครวมๆให้แล้วนะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งสามท่านนะครับก็อ่า เอฟ ซี ท่านไหนนะครับลูกค้าท่านไหนครับที่ยังไม่ได้รถสวยๆนะครับยังมีสินค้าให้เลือกอยู่นะเห็นเสี่ยอ้วนขายดีๆนะครับขายเยอะๆนะครับไม่หมดนะครับไม่ต้องห่วงว่าสินค้าจะหมดนะครับยังมีเข้ามาเรื่อยๆขายเรื่อยๆนะครับอ่าท่านชอบสินค้าอ่ารถรุ่นไหนนะครับอ่ายันม่าอ่าเจ็ดสิบสองแรงนะครับตอนนี้เหลืออยู่สามคันนะครับเมสซี่เฟอร์กูสันเหลืออยู่สองคันนะครับเป็นสี่ห้าห้าแล้วก็สองหกสามห้านะครับ อ่า แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้รุ่นไหนนะครับอ่ะวันนี้มีสามสิบหกแรงนะครับเข้ามานะครับแล้วก็มีอ่า เจ็ดสิบแรงนะครับเข้ามานะครับอย่างละหนึ่งคันนะครับ ท่านสนใจท่านก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินดูนะครับอ่า เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็จะได้อุดหนุนกันนะครับอ่ามียันม่าสามสิบเก้าแรงนะครับตอนนี้มีอยู่สี่คันนะครับ สี่คันนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้นะครับเดี๋ยวเก็บงานรวมให้นะครับเก็บงานให้เรียบร้อยให้นะครับอ่ายันม่าอ่าไม่โทษทีนะครับคูโบต้าเจ็ดสิบแรงนะครับอ่าคันนี้เลยนะครับ อ่าเจ็ดสิบแรงนะครับอ่าจะเป็นสภาพอืม จะบอกว่าไม่ค่อยสวยนะแต่มันจะถูกราคาอาจจะถูกใจลูกค้านะครับคันนี้อยู่ที่ อ่าสามแสน ห้าหมื่นบาทนะครับอ่าเครื่องดีเกียร์ดีนะครับยางหลังดอกไม่สูงนะครับเดี๋ยวเสี่ยอ้วนจะแถมให้นะครับอ่าแถมยางหลังมาอ่ามือสองให้หนึ่งคู่นะครับอ่าจะเก็บงานรวมๆให้นะครับอ่า ใครที่มองว่าซื้อรถตามสภาพตามเงินนะครับก็พอซื้อนะครับอ่าสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับเก็บงานรวมๆให้นะครับอ่าแล้วก็มี อ่าฟอร์ดเก่านะครับฟอร์ดเก่าเป็นสองเพลานะครับอ่าราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้เลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่าใครที่สนใจใครอยากได้ก็เข้ามาเลือกเอานะครับอ่าแล้วก็ มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นสามสิบหกแรงนะครับ สามสิบหกแรงนะครับ สองแสน สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ เป็นราคาเช็คให้นะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อตามสภาพนะครับ ไม่ต้องการให้เสี่ยอ้วนเช็คให้ เครื่องดีเกียร์ดีใช้งานได้ปกตินะครับ ก็รับไปนะครับ สองแสนหกหมื่น บาทนะครับอ่า สามสิบหก แรงนะครับอ่ะซื้อตามงบประมาณคันนี้น่าซื้อนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับอ่าสนใจคันไหนรุ่นไหนนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่าวันนี้ก็ <laughs> ส่งอ่าขึ้นรถไปส่ง เอฟ ซี สามท่าน แล้วก็ส่งแล้วสองท่านนะครับ เป็น เอฟ ซี จังหวัดเลยนะครับภูกระดึงนะครับอ่าแล้วก็ เอฟ ซี ทางปากชมนะครับ ก็ เอฟ ซี ท่านไหนอยากได้รถสวยๆรุ่นไหนนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ อ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อุดหนุนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามคลิปนะครับ <laughs> บางท่านก็รอมีเงินก็จะมาอุดหนุนนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ เอฟ ซี บางท่านก็อีกไม่กี่วันก็จะมานะครับอ่าเพราะว่าใกล้สงกรานต์จะมากลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ แล้วก็จะกลับมาอุดหนุนเสี่ยอ้วนนะครับ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับอ่า อ่าสนใจรุ่นไหนอ่าโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณครับ